ฟังด่วนต้องอย่างนี้ทีมชาติไทยวางแผนไปบอลโลกเยาวชนโคตรดีเซอร์เด็ดโคตรตั้งใจช้างศึก U17 อนาคตสดใส ด้านเมืองทองเตรียมทีมเข้มลุย AFC Champions League 2 เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันเช่นเคยแต่ช่วงแรกนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับคลิปนี้ช่วงแรกเนี่ยผมจะขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีกันหน่อยนะครับชุดนี้ที่เซอร์เด็จเจเด็ดมีลาภเนี่ยทำทีมได้รับคำชมจากแฟนฟุตบอลชาวไทยอย่างมากนะครับจบรองแชมป์อาเซียนก็จริงแต่เป็นชุดที่เล่นดูดีมีอนาคตเล่นดูสนุกแล้วก็เร้าใจแฟนบอลชาวไทยอย่างมากนักเตะชุดนี้หลายๆคนแจ้งเกิดนะครับปรเมศละอองดีณัฐกิจโพสีนี่คือ2ดาวเด่นนะครับแล้วก็เซอร์เด็ดก็วางแผนเตรียมทีมดีมากก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกจนไปถึงรอบสุดท้ายนะครับ โดยหลังจบทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนปุ๊บเนี่ยล่าสุดนะครับทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเขาก็เรียกทีมงานทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับมาประชุมพูดคุยถึงแนวทางการนำทีมเพราะชุดนี้เนี่ยเราคาดหวังที่จะไปฟุตบอลโลกชุดเยาวชนให้ได้คือถ้าเกิดไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเนี่ยมันเอาถึง 8 ทีมในการไปฟุตบอลเยาวชนโลกครับคุณผู้ชมซึ่งถือว่าโอกาสที่เราจะได้ไปเนี่ยก็มีสูงถ้าเกิดเราเตรียมทีมดีเพราะว่าทรงของน้องๆ U17 ที่เล่นในรายการล่าสุดมันช่างโดดเด่นเล่นเอาซะออสเตรเลียเนี่ยเกือบไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เซอร์เด็จเจเด็ดมีลาภ เปิดใจเกี่ยวกับการประชุมและแนวทางหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างเซอร์เด็จบอกนะครับว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อวางแผนงานระหว่างสมาคมฝ่ายเทคนิคและก็สตาฟทีมชาติ U17 ถึงเรื่องการจัดการงบประมาณระยะเวลาในการเก็บตัวเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ เซอร์เด็ดบอกว่าแผนงานหลักของทีมชาติไทยชุดนี้จะพยายามคัดเลือกผู้เล่นซึ่งจะต้องอยู่ในฐานข้อมูลจากโครงการ Talent ID หรือถ้าใครยังไม่มีอยู่ในระบบแต่มีความสามารถเราจะพยายามเฟ้นหาและนำมาใส่ในระบบและเข้ามาทดสอบตามแผนการซึ่งการเลือกนักกีฬาต้องเลือกคนที่ดีที่สุดต้องเป็นนักเตะดีที่สุดและต้องเปิดกว้างสำหรับทุกคนในการมาทำหน้าที่ทีมชาติไทยเพื่อสร้างชื่อเสียงแต่สิ่งสำคัญคือต้องอยู่ในระบบและต้องมีหลักฐานสามารถอธิบายว่านักกีฬาคนนี้มีคุณสมบัติอย่างไรทำไมเขาถึงเหมาะสมกับการได้โอกาสติดทีมชาติไทยอันนี้ดีมากผมชอบช็อตที่เขาพูดว่าเลือกคนที่จะมาต้องดีที่สุดต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดเอามารวมกัน เขายังบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาหลังจบทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนปุ๊บเนี่ยตัวเซอร์เด็ดและก็ทีมงานสตาฟโค้ชได้ติดตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆของฟุตบอลเยาวชนไทยซึ่งได้เห็นนักกีฬาที่มีความสามารถมากมายหลายคนและพยายามประสานงานกับสโมสรเพื่อไปดูฟอร์มของเขา นำชื่อมาอยู่ในระบบฐานข้อมูลและเรียกตัวมาทดสอบ แผนงานของ U17 หลังจากนี้นะครับเซอร์เด็ดแจ้งรายละเอียดว่าการเก็บตัวตามแผนงานคือในช่วงเดือนสิงหาคมที่กำลังจะมาถึงเนี้ยจะมีการเก็บตัว1ครั้งเป็นเวลา7วันเพื่อทดสอบนักเตะทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่ามาเก็บตัวรวมกันและวางแผนอุ่นเครื่อง2นัด หลังจากนั้นในเดือนกันยายนก็จะมีการเก็บตัว2ครั้งครั้งละ1สัปดาห์รวมเป็น14วันเพื่อคัดเลือกและสร้างศักยภาพพร้อมกับมอบโจทย์ให้กับนักกีฬาช่วงเดือนตุลาคมเราก็จะเก็บตัวตั้งแต่ต้นเดือนต่อเนื่องไปจนการแข่งขันที่จะมีขึ้นในช่วงปลายเดือน เขาบอกว่าทีมชาติไทย U17 ตัวเซอร์เด็ดพูดเลยนะครับว่าเขามีความตั้งใจมากๆในการเตรียมความพร้อมทุกด้านให้ทีมชาติไทย U17 มีประสิทธิภาพสูงที่สุดไม่ใช่แค่ตัวเซอร์เด็ดเขาบอกว่าทีมงานทุกคนตั้งแต่นายกอย่างมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำฝ่ายเทคนิคผู้จัดการทีมอย่างคุณอนุรุตรวมถึงนักกีฬาสตาฟโค้ชที่ทำอย่างนี้เพื่อให้ทุกทีมเดินหน้าไปให้ได้แล้วก็ทำให้ทีมชาติไทย U17 มีวิธีการเล่นที่เป็นผู้ใหญ่และแข็งแกร่งขึ้นเพราะเป้าหมายเดียวของเราคือต้องไปฟุตบอลโลกชุดเยาวชนให้ได้ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยเซอร์เด็ดสัญญากับแฟนบอลเลยนะพูดเลยเขาจะไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังเขาจะทำเต็มที่เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายกับฟุตบอลโลกชุดเยาวชนให้ได้นี่ครับโอ้โห เป็นแผนงานที่ยอดเยี่ยมนะครับเซอร์เด็ดตั้งใจจริงๆแล้วก็สัญญากับแฟนบอลจะไม่ทำให้ผิดหวังเขายอมรับเขาเสียดายที่ไปไม่ถึงแชมป์อาเซียน แต่เขาบอกเลยว่าเก็บความเสียดายทิ้งไปและในทัวร์นาเมนต์ต่อไปกับฟุตบอลโลกชุดเยาวชน ต้องไปให้ได้ เริ่มแรกคือชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่จะเริ่มแข่งขันในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยไทยเราอยู่ร่วมสายอินเดียบรูไนและเติร์กเมนิสถานเนี่ยจะจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีเซอร์เดชบอกเลยว่าต้องเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มและก็ไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายและเป็น1ใน8ทีมไปบอลโลกเยาวชนให้ได้ รอดูนะครับนี่เป็นชุด U17 ที่มาฝากกันก็ไล่เรียงโปรแกรมชิงแชมป์เอเชียสำหรับชุด U17 นะครับรอบคัดเลือกเนี่ย23 ตุลาคมเราจะเจอกับเติร์กเมนิสถาน25 ตุลาคมจะเจอกับบรูไนแล้วก็27 ตุลาคมเจอกับอินเดีย ผมเชื่อว่าเด็กๆที่จากชุด U16 ก็จะคงอยู่กันครบแล้วก็เดินหน้าต่ออาจจะเสริมตัวที่มีคุณภาพเข้ามาอีก เซอร์เด็จบอกเลยว่าจะเต็มแน่นอนนะครับแผนงานการเตรียมทีมต่างๆและอย่างเซอร์เด็จเขาด้วยความเป็นครูด้วยนะเขาก็คอยติดตามน้องๆแล้วก็ให้คำปรึกษาน้องๆในทีมชุด U16 U17 ได้ดีอยู่แล้วมันก็เลยเป็นที่มาที่เด็กเล่นให้เซอร์เด็จเล่นให้กับทีมชาติไทยแบบเต็มที่และทรงการเล่นเนี่ยมันดูดีจริงๆนะครับบอล transition ก็มีจังหวะลากเลื้อยกินตัว1ต่อ1ก็มีติดอย่างเดียวคือยิงอาจจะยังไม่เฉียบคมซึ่งผมก็คุยกับเซอร์เด็จถึงเรื่องนี้ก็บอกว่าด้วยการเข้าใจเลยว่าน้องๆอ่ะยังเด็กแต่เซอร์เด็จก็ปลูกฝังไปว่านี่คือการบ้านใหญ่ว่าคุณอายุ 16 17 ก็จริงแต่ฟุตบอลสมัยเนี้ย 16 17 เนี่ยมันประสบความสำเร็จได้แล้วก็ดูลามินยามาลเขาเลยปลูกฝังให้เด็กๆว่าคุณต้องเล่นให้เป็นผู้ใหญ่คุณต้องโตเพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดพลาดต่างๆในชิงแชมป์อาเซียนกลับไปแก้ไขกันซะแล้วชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลับมาต้องเล่นให้ดีกว่าเก่าอันนี้เท่าที่ผมไปคุยกับเซอร์เด็จมานะผมบอกว่าแนวทางทีมชุดนี้ดูดีเดี๋ยวรอดูว่ามันจะไปสุดทางได้หรือเปล่าแต่ที่แน่การเตรียมทีมการวางแผนเนี่ยดูดีมากเลยนะครับสำหรับชุด U17 และเซอร์เด็จก็ตั้งใจเขามีเวลาเต็มๆกับการทำทีมชาติไทยชุด U17 เขาให้เวลาทั้งหมดไปที่ทีมชาติไทยชุดนี้เลยผมการันตีสำหรับเซอร์เด็จนี่คือคนฟุตบอลอย่างแท้จริงนะครับเท่าที่ผมไป ซึมซับไปสัมภาษณ์เซอร์เด็จมาตั้งใจจริงถ้าไปได้จะเป็นเรื่องที่สุดยอดอย่างมากแล้วโอกาสครั้งนี้มันมากกว่าครั้งก่อนๆเพราะว่ามันมีโควต้าตั้ง8ทีมใช่ไหมล่ะ โอกาสเนี่ยมันเปิดกว้างและชุด U17 เราก็ กดออสเตรเลียเกือบน็อกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนี่ชุดนี้ไปได้ไกลเลยนะครับแล้วก็นี่เป็นเรื่องของ U17 คุณผู้ชมก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้จากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยอย่างที่ทราบนะครับเมืองทองล่าสุดก็มีการ confirm จากทางฝั่ง AFC ส่งหนังสือออกมาเป็นที่เรียบร้อยว่าเมืองทองนะครับได้โควต้าไปลุยศึกฟุตบอล AFC Champions League 2 รอบแบ่งกลุ่มนะครับถ้าที่ผมได้รายงานไปคือสโมสรทันฮาวจากลีกเวียดนามเนี่ยเขาถอนตัวและ AFC ก็ประชุมกันแล้วก็ให้สิทธิ์ ให้ทีมจากไทยลีกไปเล่นสิทธิ์แรกคือ BG ที่จบอันดับ 4 แต่ BG เนี่ยเขามีโปรแกรมที่เตรียมไว้หมดแล้ว แน่นมากแล้วสิงคโปร์ครับโชปี้ครับไทยลีก FA ครับลีกครับไหนจะเก็บตัวที่เซเรโซโอซาก้าอีกเขาเลยขอสละสิทธิ์ทำให้สิทธิ์เนี่ยมันตกมาถึงที่ 5 ก็คือเมืองทองซึ่งเมืองทองเนี่ยพอสิทธิ์มาถึงปุ๊บเขาพร้อมเลยเขาตอบกลับไปเลยว่าพร้อมไปเล่น การกลับไปเล่นฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีกครั้งของเมืองทองเนี่ยในรอบ 7 ปีน่าสนใจนะครับแล้วก็ตอนนี้บอร์ดบริหารก็คุยกับ ทีมงานสตาฟทีมงานนักเตะแล้วก็วางแผนในการสู้ล่าสุดก็โค้ชฟิตเนสได้มาเพิ่มแล้วด้วยและที่สำคัญเดี๋ยวรอดูหลังจากนี้นะครับแนวทางการเล่นของจีโน่ ดาเตลี่เขาพยายามแบ่งทีมให้ได้2ชุดเพราะโปรแกรมมันก็เยอะน่าติดตามมากสำหรับเมืองทองในฤดูกาลนี้ส่วนเรื่องของการปรับปรุงสนามให้แข่ง AFC แชมเปี้ยนลีก2ได้เนี่ยทางฝั่งเมืองทองก็พร้อมจะปรับทุกอย่าง เพื่อให้ใช้ รังเหย้าของตัวเองได้ ซึ่งสนามเมืองทองปรับอย่างเดียวน่าจะเรื่องไฟนะทุกอย่างก็พร้อมเพราะเคยจัดมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นปีที่เมืองทองน่าสนใจเลยนะครับแฟนบอลก็รอติดตามปีนี้ทุ่มทุนมากกว่าหลายปีที่ผ่านมาด้วยทั้งตัวผู้เล่นต่างชาติที่เข้ามากันเต็มมากๆตัวไทยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าเมืองทองจะเป็นยังไงพอเปิดฤดูกาลแล้วจะทำได้ดีเหมือนเกมอุ่นเครื่องหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่แฟนบอลก็รอติดตามแต่ที่แน่การกลับไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League 2เนี่ยน่าสนใจก็รอลุ้นกันว่าจะไปอยู่กับกลุ่มไหนนะคือเมืองทองอยู่โถ3มีโอกาสเจอทีมจากโถ1ก็แบบพวกซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเจอเจียง โถ2เนี่ยก็จะมีซิดนีย์ มีทีมเวียดนามโถ3เนี่ยมีทีมฟิลิปปินส์ทีมฮ่องกงอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวจะมีการจับสลากกันอีกหนึ่งครั้งคลิปนี้เป็นยังไงบ้างเต็มอิ่มไหมลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับที่สำคัญช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องเรวัตคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ